ภรรยาจะรักสามีได้แค่ สาม ครั้งเท่านั้น ครั้งแรกนะคะ เธอจะไม่สนใจเลยนะคะว่าคุณเป็นใครมาจากไหน แต่เธอก็จะรักคุณ ให้หนุ่มๆลองย้อนกลับไปวันวานดูนะคะว่าครั้งแรกที่คุณรู้จักกับภรรยาของคุณเนี่ย ความรักของคุณกับเธอเป็นยังไง อย่างเช่นนะคะ ครั้งแรกที่แฟนของคุณเขาตกหลุมรักคุณเนี่ย เขาจะไม่สนใจเลยนะคะว่าคุณเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่ เธอไม่ถามเลยนะคะ ไม่สนใจว่าบ้านคุณอยู่ไหน พ่อแม่คุณเนี่ยรวยหรือเปล่า พ่อแม่คุณเนี่ย เอ่อ มีการศึกษาหรือเปล่า เธอไม่สนใจเลยนะคะว่าคุณเนี่ยจะนับถือศาสนาอะไร คุณจะผิวพรรณแบบไหน เธอจะรักคุณ ก็คือรักคุณ เพราะผู้หญิงนะคะ เวลาที่รักเนี่ยมันไม่มีอะไรยากหรอก แค่แบบว่าคุณเป็นคนที่ตรงสเปคเธอ เป็นผู้ชายที่แบบเธอเห็นแล้ว อุ๊ย ฉันปิ๊งผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ใช่เลย ฉันคลิกกับผู้ชายคนนี้ อ่า มากๆเลยอะไรแบบนี้ จึงทำให้เธอยอมรับคุณเป็นแฟน แล้วก็รักคุณ เพราะฉันจะรักผู้ชายคนนี้ไง ครั้งแรกนะคะ นี่คือครั้งแรกเวลาที่ผู้หญิงตกหลุมรักผู้ชายนั่นเองค่ะ ครั้งที่สอง เมื่อเธอรู้จักคุณมากขึ้น เธอรู้ข้อเสียของคุณเนี่ยหมดแล้วนะคะ และเธอก็ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น แต่เธอก็ยังคงรักคุณต่อไป ครั้งแรกเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนเนี่ยยอมรับกันเป็นแฟนใช่ไหมคะ ตกลงกันเป็นแฟนแล้ว เธอก็เห็นข้อเสียคุณมากมาย แต่เธอก็แบบ อืม ยอมรับ ฉันเนี่ยยอมรับในสิ่งที่เธอเป็นนะ เพราะว่าฉันรักเธอ และเธอก็รักคุณต่อไปต่อไป นี่คือความรักที่แท้จริงนะคะ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมีให้กับผู้ชายที่เธอรักนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกิดข้อเสียอะไรเนี่ย เธอก็แบบว่าสามารถที่จะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นได้ เพราะผู้หญิงเวลารักเนี่ย เหมือนที่คุณนุชพูดนะคะ รักผู้ชายคนนี้ก็รักหมดใจนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วหนุ่มๆเนี่ยมีผู้หญิงที่ดีแล้วเนี่ยควรที่จะป- ปฏิบัติกับเธอดีนะคะ ดูแลเธอเป็นอย่างดี อย่าปล่อยให้เธอเนี่ยต้องเสียใจค่ะ ครั้งที่สาม เมื่อคุณทำให้เธอเจ็บช้ำ แต่เธอยังคงรักคุณและอดทนต่อไป ครั้งนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะ จะเป็น ห้า ปี สิบ ปี หรือว่าบางคน ยี่สิบ ปีนะคะ คุณอาจจะอ่ารู้สึกว่าเออเบื่อกับความสัมพันธ์แบบนี้ เบื่อภรรยา แล้วคุณก็ไปเห็นผู้หญิงสวยๆ อ้อๆ ใช่ไหมคะ คุณก็แอบปันใจไปชอบผู้หญิงคนอื่น แอบคุย แอบคบหากับผู้หญิงคนอื่น เมื่อเธอรู้นะคะ เธอเจ็บช้ำมากๆเลย แต่เธอยังคงรักคุณนะคะ และอดทนอยู่นะคะ เพราะรักนั่นเอง นี่คือผู้หญิงที่ดีมากๆนะคะ ผู้หญิงที่รักสามีมากๆ แต่สามีเนี่ยแบบไม่เห็นคุณงามความดีของภรรยาเลย แล้วก็ปันใจทำให้เธอเจ็บช้ำนั่นเองนะคะ นี่คือ สาม ครั้งนะคะ สำหรับช่วงเวลาที่ภรรยาเนี่ยรักสามีนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณผู้ชาย คุณสามี ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าคุณทำผิดพลาด คุณรู้ตัวแล้วว่าคุณทำให้ภรรยาเนี่ยผิดหวังเสียใจ เจ็บช้ำ และคุณยังไม่ยอมปรับปรุง นี่แหละคือหายนะนะคะ คุณรู้ไหมคะว่า ภรรยาของคุณเนี่ยจะเดินไปจากชีวิตคุณ และไม่หันหลังกลับมาอีกเลย ดังนั้นแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณรู้ตัวว่าคุณทำผิด ต้องหยุดให้ได้นะคะ ต้องรู้ว่าเออเราแต่งงานแล้วภรรยาเราเนี่ยรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับเรา คุณควรที่จะรักภรรยาให้มากๆนะคะ ควรที่จะเก็บรักษาภรรยาที่ดีเนี่ยไว้ให้ดีๆ เพราะเมื่อสูญเสียไปแล้ว คุณจะไม่สามารถเจอคนที่ดีแบบนี้ได้นะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ